ซึ่งในวันนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะคะที่ทางองค์การยูเนสโกได้ประกาศยกย่องนะคะให้สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส เป็นบุคคลสำคัญของโลกในสาขาสันติภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยนะคะ ซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการก็ได้จัดกิจกรรมพระมหาสมณานุสรณ์รัฐบาลไทยองค์การยูเนสโกร่วมกันฉลอง หนึ่งร้อย ปีแห่งการสิ้นพระชนม์ สมเด็จพระมหาสมณเจ้า ในประจำปีนี้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกองค์ประธานในพิธี ขณะนี้เสด็จถึงยังตำหนักเพชรแล้วนะครับ โดยมีสมเด็จพระวรรณรัตน์เจ้าวาดวัดบวรนิเวศ วรวิหารประธานที่ปรึกษาฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีและคณะกรรมการอำนวยการจัดกิจกรรมพระมหาสมณานุสรณ์เฝ้ารับเสด็จครับ เจ้าพระคุณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกองค์ประธานในพิธี เสด็จเข้าภายในท้องพระโรงตำหนักเพชรครับ ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นทรงคมครับ
จากนั้นค่ะทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระอัฐิ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสที่หน้าพระแท่นเศวตฉัตรห้าชั้นค่ะ
ทรงถวายพระยศ พระสงฆ์สิบรูปที่จะเจริญชัยมงคลคาถาและสวดพระพุทธมนต์ในพิธีวันนี้ครับ
ขณะนี้พระองค์ได้ประทับพระเก้าอี้นะคะ และอันดับต่อไปผู้อำนวยการองค์การยูเนสโกกรุงเทพมหานครจะได้อ่านประกาศยกย่องพระเกียรติคุณค่ะ
The fourteenth session of UNESCO General Conference has approved the commemoration of the hundredth anniversary of death of His Royal Highness Prince Vajiralongkorn Warorot, who passed away on second August nineteen twenty-one. His Royal Highness was the son of the King Rama the fourth, who has also been recognized by UNESCO. He was ordinated as a monk and later in his life was appointed the tenth Supreme Patriarch of Thailand. <clears throat> We commend His Royal Highness' enormous contribution to education in Thailand. The prince was the trailblazer for the creation of the Thai secular education system under the reign of King Rama the fifth. As part of the nation's overall modernization, <clears throat> he put in place a universal education system which served both girls and boys, unprecedented at the time. By setting up schools within temples, he entrusted that modern education was paired with the traditional knowledge transmission system.
At the same time, he emphasized the importance of combining hard skills with the development of moral character and ethics. He was instrumental in setting up first university in Thailand, Mahamakut Royal Academy, which taught both Buddhism and liberal arts. His extraordinary vision was well ahead of his time and precisely reflects today's inclusive and equitable quality education goals toward national and international commitment of leaving no one behind. The lasting legacy of His Royal Highness demonstrates how quality education is the bedrock of sustainable development, as embodied in the twenty thirty Agenda for Sustainable Development adopted by the United Nations. His achievements advance UNESCO's mandate in building peace in the minds of people through education, culture, and science. UNESCO and international community, in cordial collaboration with the Royal Thai government, extends warm congratulations to the Supreme Sangha Council of Thailand in showcasing the life of His Royal Highness Prince Vajiralongkorn Warorot as an exemplar of promoting education, sustainable development, and peace.
ผู้ชมครับนี่คือประกาศยกย่องจากองค์การยูเนสโกนะครับที่ยกย่องสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสในแง่ของการสร้างความเป็นเอกภาพทางการศึกษาให้ทุกคนเข้าถึงได้โดยใช้ระบบนวัตธรรมเข้ามาประยุกต์กับการศึกษาไทยให้ทัดเทียมกับสากลโลกจนเป็นเหตุให้องค์การยูเนสโกยกย่องเชิดชูเกียรติให้ท่านเป็นบุคคลสำคัญของโลกครับ
ป่านนี้ท่านวิษณุเครืองามท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะจะได้อ่านประกาศมหาสมณสดุดีค่ะ
ขอประทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท เนื่องในอภิลักขิตสมัยหนึ่งร้อยปี แห่งการสิ้นพระชนม์ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส สองสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ องค์การศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรม แห่งสหประชาชาติ ได้ประกาศรับรอง ให้เหตุการณ์ดังกล่าว เป็นวาระสำคัญทางประวัติศาสตร์ ด้วยสมเด็จพระมหาสมณเจ้าพระองค์นั้น ทรงเป็นบุคคลสำคัญ ผู้มีผลงานดีเด่น ระดับโลก ด้านการจัดการศึกษาเพื่อสันติภาพ เป็นมูลฐานแห่งการจัดการศึกษาภาคบังคับ ในประเทศไทย และในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และด้านการวางรากฐาน กิจการพระพุทธศาสนา ให้สถาวรมั่นคง เป็นระเบียบแบบแผนในราชอาณาจักร สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส เป็นพระราชโอรส ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมกุฎวิทยมหาราช ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาแพร เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม ทรงศึกษาอักขระสมัยในศิลปวิทยาหลากสาขา ด้วยพระฉันทจริตและพระอุตสาหะวิริยภาพมานับแต่ทรงพระเยาว์ ทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ สนองราชการของสมเด็จพระเชษฐาธิราช คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยความจงรักภักดี ครั้นมีพระชนมายุครบอุปสมบท จึงทรงเข้าผนวดเป็นพระภิกษุ เสด็จประทับณวัดบวรนิเวศวิหาร ด้วยทรงพระญาณทัศนะ สอดส่องรอบรู้อยู่เป็นทุน จึงค้ำจุนพระอัธยาศัย ให้ฝักใฝ่คันธธุระ และวิปัสสนาธุระ กระทั่งทรงดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร และทรงบริหารกิจการฝ่ายพุทธจักร ให้ดำเนินควบคู่สอดคล้องกับคันลองแห่งราชอาณาจักร ตามพระบรมราโชบายของพระประมุข ทรงประเดิมสร้างเสริมยุคแห่งการประสิทธิ์ประสาท ความเจริญมหาศาล มาสู่สยาม ณยามหัวเลี้ยวหัวต่อแห่งความเปลี่ยนแปลง ทั้งยังเป็นพระราชอุปัธยาจารย์ แห่งสมเด็จพระมหากษัตริย์เจ้าถึงสองพระองค์ กล่าวคือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ครั้นพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยห้าสิบสาม ทรงได้รับพระราชทานมหาสมณุตมาภิเษก เสด็จสถิตที่สกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ที่สิบแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ในรัชกาลที่หก สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงเป็นสังฆรัตนดิลกอุดมบัณฑิต ผู้เป็นผลผลิตของระบบการศึกษา อันมีพระพุทธศาสนาเป็นต้นทาง ทรงก่อพระกรณียกิจ สรรสร้างระบบการศึกษาสมัยใหม่ ในรูปแบบประชาบาล ที่มีโรงเรียนเป็นฐาน ทรงรับพระราชภารธุระ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงอาราธนาถวายไว้ ให้จัดการศึกษาตามกระบวนงานสำคัญ อันได้แก่ การปันหน้าที่ การจัดสถานที่ วิชาที่สอน แบบเรียน ครูผู้สอน สถานที่ฝึกครู การปลูกความรู้ และการสอบความรู้ ทรงเลือกเป็นพระเถรานุเถระ ผู้มีคุณสมบัติความเป็นครู ทรงภูมิรู้สอดส่อง ให้เข้าร่วมสนองพระดำริ เป็นผู้อำนวยการศึกษาทั่วทั้ง สิบสี่ มณฑล จนบังเกิดผลสำฤทธิ์ภายในระยะเวลาเพียงห้าปี ขยายโอกาสทางการศึกษาของคนไทย ทุกท้องที่ เชื้อชาติ ชั้น วัย และเพศ ให้ครอบคลุมทั่วพระราชอาณาเขตอย่างบริบูรณ์ เพิ่มพูนเกียรติภูมิสยามให้งามเด่น เป็นแบบอย่างสำหรับนานาประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนี้ ยังได้ทรงวางรากฐานการบริหาร และศึกษาของคณะสงฆ์ไทย ด้วยความใฝ่พระทัยสำรวจตรวจตรา อย่างเข้าถึงซึ่งปัญหา จึงทรงสามารถแก้ไข และพัฒนาได้ตรงจุด วางหมุดหมายปฐมบทแห่งการศึกษาพระพุทธศาสนา ของพระภิกษุสามเณรในปัจจุบัน ทรงผันรูปแบบจากการศึกษาด้วยภาษามคธ ให้ปรากฏเริ่มมีหลักสูตรเป็นภาษาไทย กำหนดให้การศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลี มีเนื้อหาและลำดับชั้นขั้นตอน อันเหมาะแก่ภูมิบุคคลตามกาละ ทรงพระดำริริเริ่มหลักสูตรนักธรรม นำให้เกิดภูมิธรรมพื้นฐานสำหรับพระภิกษุสามเณร มิให้ประพฤติตนปฏิบัติงาน หรือเผยแผ่พระธรรมวินัยไปโดยคลาดเคลื่อนจากพระไตรปิฎก ทรงยกระดับการศึกษาพระพุทธศาสนา ให้วิวัฒน์ สู่ชั้นอุดมศึกษา ประธานกำเนิดมหามกุฏราชวิทยาลัย เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก อันรุ่งเรืองมาเป็นมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย ขยายคุณภาพและปริมาณเนื้อหาศิลปวิทยา แผ่อาณาการเรียนการสอน จากแต่ก่อน ที่มีเพียงมูลภาษามาแต่เดิม ให้เพิ่มไปสู่วิชาภาษาอังกฤษ และวิชาสมัยใหม่อื่นๆเพื่อความยั่งยืนวัฒนาแห่งพระบวรพุทธศาสนาและราชอาณาจักร อันมีหลักมาแต่การพุทธศาสนศึกษา ซึ่งพึงดำเนินไปอย่างถูกต้องตรงพระพุทธานุสาสนี ควบคู่ไปกับความมีพลวัตสอดคล้อง ต้องตรงกับบริบทสังคม สมเด็จพระมหาสมณเจ้าพระองค์นั้น ทรงมุ่งมั่น วางรากฐานการปกครองคณะสงฆ์ ให้เป็นระบบระเบียบเดียวกันทั่วราชอาณาจักรตามหลักพระธรรมวินัย ผสานไว้ด้วยกฎหมายของบ้านเมืองควบคู่กัน บังเกิดเนติธรรมสำคัญสำหรับคณะสงฆ์ คือพระราชบัญญัติลักษณะปกครองคณะสงฆ์ รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ตลอดจนกฎ ระเบียบ และพระมหาสมณวินิจฉัย เป็นปัจจัยเสริมสร้างความมั่นคง ทั้งฝ่ายพุทธจักร ทั้งฝ่ายอาณาจักรให้ดำรงอยู่เป็นสถาบันหลักของชาติสืบมา พระคุณสมบัติแห่งความเป็นนักคิด นักพัฒนา และนักลงมือทำ ยังให้ทรงสามารถนำพระดำริ ไปสู่วิถีพระปฏิบัติ อำนวยผลเด่นชัดอย่างเป็นรูปธรรมได้อย่างแท้จริง พระอุปนิสัยอันยอดยิ่ง คือความเป็นนักการศึกษาตลอดชีวิต ทรงพระวินิจฉัยว่าการศึกษาเป็นหนทางที่แยกมนุษย์จากสัตว์โลกอื่นๆ เพราะมนุษย์สามารถพัฒนาตนเองและพัฒนาเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เพื่อให้เกิดคุณประโยชน์ทั้งแก่ชีวิตตนเองและแก่สังคม ครั้นพิเคราะห์จากพระปฏิปทาในฐานะพระมหาเถระในพระธรรมวินัย ก็ย่อมเห็นประจักษ์ว่าทรงเป็นอัครมหาปูชนียเจดีย์ผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเพียบพร้อมด้วยพระปรีชาญาณแห่งไตรสิกขา บริบูรณ์ด้วยพระศีลาจารวัตร บริสุทธิ์ด้วยพระเนกขัมมปฏิบัติอันโสภณในหมู่สงฆ์ ดำรงพระอัจฉริยลักษณ์แห่งความเป็นครุฐานียบุคคล ผู้สามารถดลบันดาลความผาสุกสันติคุณมาสู่มวลมนุษยชาติมาได้ตราบจนปัจจุบัน ปรารภเหตุดังนี้ องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ จึงประกาศพระเกียรติคุณสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ให้ทรงเป็นผู้มีผลงานดีเด่นระดับโลก เนื่องในอภิลักขิตสมัย หนึ่งร้อย ปีแห่งการสิ้นพระชนม์ในวันที่สองสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ท่ามกลางมหาสันนิบาตอันประกอบด้วยคณะสงฆ์ตลอดจนผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ต่างมีกมลสามัคคีพร้อมพรั่ง ยังดวงจิตให้เต็มตื้นด้วยกตัญญูกตเวทิตา เฝ้าตามรำลึกถึงพระคุณูปการอันมากล้น พ้นที่จะพรรณนาอยู่ทั่วหน้า แม้พระองค์เสด็จสิ้นพระชนล่วงลับไปกว่าศตวรรษ หากพระกัลยาณกิตติประวัติยังแจ่มจรัสเป็นพระมหาสมณานุสรณ์อันสถาวรอยู่ตราบกาลนาน รัฐบาลในนามของประชาชนชาวไทย จึงขอร่วมกับองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ประกาศถวายมหาสมณสดุดี ขอพระมหาสมณประวัติมหัจฉริยคุณ แห่งสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส จงปรากฏอยู่คู่พระบวรพุทธศาสนา และประชาชาติไทย เป็นดวงประทีปทางปัญญาของชาวโลก สืบไป ตราบนิจนิรันดร ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด
ชยันโต โพธิยาโม เล สักยานังนา ทิวัฒโน วังตวังวิจ โห หิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัน เก เส เส ปทวิโปกเร อภิเส เก สะปพุทธานา อาคาป โต ปโม ทติสุนา กลังสุปาปาตัง สุโหติตังสุข สุโมโห โต จะสุ สังพระมจา ริสุปทากินังกายกรรม วาจากรรม ปทากินังปทากินังมโนกรรม เต ปทากินังปทากินานิกตวานาล ตาเทปทากิเน ปันนิโต มหาสมโน วชิรยานัสวัน โน ชานาปิ ยปัญญาโตมโนสนากม นโววโรระโส ภุปันนาสจากิวังสสิริทโร ธรรมชาสยสัมป อนาคาโรปริปติ ทาปรัญญโส โวโท พุทธศาสนวัต สัพพสังฆนาปาโมโค วินายโก กุณุตโร เสก กาโมหิเต สิจศาสนาสาภิโวติยา ปาทาสทารโนเจ วะ ทาสจวิจารโนปยา สเก วิเทเส จะสมัยเยติปะหุสุโตปะเรสะอัตถธรรมา กถโกปริวาจโกวะเหสิธรรมปะรัญจคนังปาเลติธรรมโตศาสนังพุทธเสธาสปะกะเหสิวิโรจนังอิเทวตระ โนโสตวะสาธิอายุโกอาหุโอสาเนสันติมาระปสันตเจเตนะเนพุโตปิกุสังโฆจะอายะ ทิธามากันตวาเอกโต ปุตังธรรมันจะสังฆจะอุตมะรัตนาตยาวันเทตวาปุจเนตวานาลาตาปุญญมหันนวังกุณานิโสสะ นิจ ตัสโสภะกะระโจ ทิโตสัตวาเสสมาปาเตมรณาเสวกาลิโตนานาเต เจตยิ อิตังเสทาวะตนะธรรมา ปุจเนยังมเหสิโนทันจะจะ กุสังเทนะธรรมเมนะธรรมจาริ ยะถาพลัญจกาเยนวาจายอุตเจตสะสุโขปเนสเยภูต ปุญญังกาเลนะสังกิตังตัสสะอาทิสัจจ ติกาเล เน เว ตสาธิกาตังอิตายะสะ ปานาโส อุปกาปตุ ติ